สิ่งที่ช่วยทำนายดวงชะตาอนาคตของคุณได้ คืออะไรล่ะคะ ลองมาสังเกตดูนะคะว่าถ้าคุณเชื่อในกฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดบอกว่า เวลาคุณรู้สึกอย่างไร คุณดึงดูดอย่างนั้น ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกไม่ดี แน่นอนค่ะ คุณก็กำลังดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ นั่นก็หมายความว่าอนาคตที่ไม่ดี มันก็จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกดี นั่นก็เท่ากับว่า คุณกำลังดึงดูดอนาคตที่ดีเข้ามาสู่ตัวคุณ Kruchuleeขอยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวายเครียดนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่ค้าที่ขายของเนี่ย คุณจะยังคงรู้สึกแบบนั้นต่อไป เครียดหงุดหงิดเวลาที่มีลูกค้าเข้ามาหาคุณนะคะ คุณคิดว่าคุณจะขายดีไหมคะ กับการที่คุณอยู่ในหน้าตาบึ้งตึงหน้าเครียดนะคะ ดูไม่สดใสไม่กระปรี้กระเปร่าในการต้อนรับลูกค้า แน่นอนค่ะ คุณจะขายไม่ดีหรอก และนั่นก็เท่ากับว่าคุณก็สร้างอนาคตแห่งการขายไม่ดีให้กับตัวเองค่ะ ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเป็นแม่ค้านี่แหละ แล้วคุณก็รู้สึกดี รู้สึกอารมณ์ดี คุณเลือกที่จะกระปี้กระเป๋าเวลามีลูกค้ามาสดใส คุณคิดว่าคุณจะขายดีไหมคะ แน่นอนคุณต้องขายดีอยู่แล้ว เพราะไม่มีใคร ไม่มีลูกค้าคนไหนหรอกค่ะ ที่จะชอบแม่ค้าที่บึ้งตึงหรือเครียด มีแต่คนอยากเข้าใกล้แม่ค้าที่ดูสนุกสนานเฮฮา ซึ่งลองถามตัวคุณเองดูนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณแค่จะโฉบเข้าไปดูบางสิ่งบางอย่าง โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปซื้อหรอก แต่ด้วยความสดใสของแม่ค้า ด้วยความถูกจริตกับแม่ค้าเนี่ย คุณก็อยากที่จะช่วยอุดหนุนเขาบางสิ่งบางอย่าง และนั่นก็เท่ากับทำให้แม่ค้าคนนั้นขายดีอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ยแม่ค้าคนนั้นเนี่ยแม่ค้าคนที่อารมณ์ดีก็จะดึงดูดอนาคตแห่งการขายดีเข้ามาหาตัวเองอัตโนมัติค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งคำทำนายง่ายๆเลยนะว่าอนาคตของคุณจะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ คุณรู้สึกดีหรือไม่ ถ้าคุณรู้สึกดี คุณก็ดึงดูดอนาคตที่ดี วันนี้รู้สึกดี พรุ่งนี้ก็ดึงดูดสิ่งดีๆ พรุ่งนี้อารมณ์ดีอีก ก็ดึงดูดมะรืนที่เป็นอนาคตดีๆเข้ามาอีก ดังนั้นคุณต้องให้ความสนใจกับความรู้สึกของตัวเอง ในแต่ละวันหรือในแต่ละขณะของช่วงเวลาในแต่ละวันยิ่งดีเลย ดังนั้นเนี่ย มารู้สึกดีกันเถอะค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะอนาคตดีแน่นอน เริ่มต้นจากวันนี้รู้สึกดีให้มากๆ รู้สึกดีให้บ่อยๆ เพื่ออนาคตของคุณค่ะ ครูชูลี่ขออวยพรค่ะ